เล่าถึงอาหารการกินการเฮ็ดกับข้าวนะครับ โอ้ บ่ได้เป็นสองรองไผคือกันครับ มื้อนี้ว่าจะเฮ็ดเมนู พิอ่าแกงเผ็ดปลาบึกว่าซั่นครับ พอดีทีมงานคนเลี้ยงงัวนำกันครับ เพิ่นได้ปลาบึกขึ้นมาจากสาครับ สดสดแล่เป็นชิ้นดีๆซะแล้วเพิ่นว่าแกงเผ็ดสู่กินแหน่ว่าซั่นว่า จ่าจรูญบ่ได้รอช้าแล้วครับ จัดเตรียมเครื่องแกงครับ บ่ว่าจะเป็น ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับโขลกรวมกันใส่พริกแกงลงไปให้ได้ที่เลยครับ เมนูนี้ เป็นเมนูที่เป็นกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ยิ่งดีครับ สุดยอดอาหารป่าอีกชั้นไอชั้นเลิศอีกชนิดหนึ่งที่ ไผๆก็หากินได้ยากนะครับ เพราะว่าปลาบึกมันก็เป็นปลา แม่น้ำนะครับ ที่อยู่ลึกๆ จั่ง จังหวัดกาฬสินธุ์เราก็สิมีอยู่เขื่อนลำปาวนะครับปลาบึกสิอยู่เขื่อนลำปาว บ่แม่นว่าสิได้กินง่ายง่ายเดะครับ ถ้าบางท่านเพิ่นไปหาไปล่าปลาบึกมานี่ พู้นล่ะครับต้องใช้เวลาลงไปหาอยู่ในน้ำลึกลึก บางท่านก็ เพิ่นพ่อค้ามาเพิ่นก็จะมาขายในราคาที่สูงพอสมควร เพราะว่ามันก็ เป็นปลาที่ หาได้ยากนะครับ หาได้ยาก เพราะฉะนั้น การที่จะได้กินเมนูแบบนี้มันต้องเป็น ช่วงเวลาที่สำคัญ ซึ่งมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อแลงวันหยุดสุดสัปดาห์ พักผ่อนผ่อนคลายคลายเครียด เอิ้นกันมา เล่าจาภาษาคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ ถือว่าได้พบปะสังสรรค์กันแล้วก็ถือว่าเป็นการที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่อนคลาย คลายเครียดนะครับ หลังจากที่เฮ็ดงานมาวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ตอนแลงวันศุกร์นี่ก็มีการ มาสนทนานะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในวงนี่ก็เฮ็ดกับข้าวกันกินไปนำนะครับ นั่นก็ถือว่าเป็นการ แลกเปลี่ยนให้ความรู้นำกัน พักผ่อนหย่อนใจ ดีกว่าเราไปนั่งโสกันเฮ็ดแนวที่มันบ่เป็นประโยชน์เนาะครับเนาะ ได้คุยได้จาภาษาคนเลี้ยงงัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ กินนำกันคุยนำกันไป เกิดความรักเกิดความสามัคคีก็ว่ากันไปล่ะครับ บรรยากาศตอนแลงแลงนี่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่โอ้โหสุดยอดครับ เป็นบรรยากาศที่สุดยอด หลายหลายคนหลายหลายหม้องก็ มีกิจกรรมแตกต่างกันไปครับ แต่ว่าคนลูกทุ่งจั่งเรานี่ก็ นะครับอยู่ทุ่งนานะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงก็ ตะเว็นค่อยลอยลม ตะวันลาลับขอบฟ้าแล้วก็ นี่นะครับเฮ็ดกับข้าวพริกแกงได้ที่แล้วก็ เอาเนื้อปลาลงผัดให้สุกเสร็จแล้วครับพี่น้อง ไผเคยกินแหน่ก็ แล้วแต่สูตรผู้มักเนาะ อันนี้ของจ่าจรูญนี่ก็ ผัดปลาให้สุกๆเลยครับ เครื่องเราใส่เครื่องบ่แพงเลยครับ บ่ บ่หวงเครื่องนะครับ ใส่ ขาดบ่ได้เลยคือกระชายเนาะ ใส่กระชาย ใส่ใบมะกรูด ใส่ขิง ใส่ข่าตะไคร้ ใส่แล้วโขลกลงไปรวมรวมกัน เติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เติมน้ำไปเรื่อยๆ ผัดไปให้สุก เติมน้ำไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ การเฮ็ดกับข้าวนี่มันก็ขึ้นอยู่เทคนิคของแต่ละท่านเนาะ บางท่านก็ เป็นมาโดยพรสวรรค์ บางท่านก็ถูกสอนมาเนาะ จั่งจ่าจรูญนี่ก็คิดว่าบ่ได้ถูกสอนมา บ่ได้มีผู้ใดบอกผู้ใดสอนหรอกครับ เป็นการ เราคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้เนาะ เบิ่ง หลายๆตัวอย่างเราก็ได้กินมานะครับ ไปมาไกลแล้ว ห่างจากบ้านจากเมืองไปหมื่น หมื่นไมล์ทะเล <laughs> ไปเคยไปอยู่ต่างประเทศนะครับ ไปราชการต่างประเทศมาแล้ว ไปมา มาหลายหม้องหลายที่ ประสบการณ์ในชีวิตก็ถือว่าสูงพอสมควร ได้กินอาหารแปลกๆหลายๆหม้องหลายๆบ่อนนะครับ ได้กินอาหารแปลกๆ ได้กินอันนั้นกินอันนี้ เราก็ศึกษาเรียนรู้เอามาเฮ็ดกับข้าวครับ รสจัดจ้านเรามักเผ็ด มักบ่เผ็ด มักหวาน มักบ่หวาน เราก็เฮ็ดเอาครับ บ่ได้มีผู้ใดบอก บ่มีผู้ใดสอน แต่เราถือว่าเราเป็นการ เรียน รับมาโดยการ ประสบการณ์ที่เราเห็น ได้กินแบบนี้เฮ็ดแบบนี้ อ้อ ได้อ่านได้ศึกษานั่นนำ นำนะครับ มันจึงจะ ให้เรามีประสบการณ์ได้นะครับ ต่อไปเราก็จะต้องไปถ่ายทอดให้ผู้ ที่อยากรู้นะครับ เอาไปเรียนรู้ เอาไป คงไว้นะครับ เป็นกับข้าวอาหารอีสานเราสิมีเฮ็ดอิหยังแหน่ เฮ็ดแบบใดแหน่ นะครับ ก็จึงว่าผมยอม ผม ถือว่า คนโบราณเราถือเก่งนะครับ ข่าตะไคร้เป็นหยังคือต้องมาเฮ็ดพริกแกง ข่าตะไคร้เป็นหยังต้องเอามาใส่ต้มยำ เป็นหยังต้องมีใบมะกรูด เป็นหยังต้องมีข่า นะครับ ถือว่า โอ้ เพิ่น เรียนรู้ เพิ่นถ่ายทอดไว้เป็น สิ่งที่ล้ำค่ามากมากนะครับ ในการเฮ็ดกับข้าวของคนโบราณโบราณเราเนาะ เอาเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับ เบิ่งคลิปแล้วก็ขอให้เบิ่งอย่าข้ามโฆษณาเด้อครับ เบิ่งบรรยากาศเว้าไปนำเว้าผิดเว้าถูก ศึกษาเรียนรู้ไปนำกันครับ เฮ็ดคลิปแล้วทุกท่านก็ขอให้มีแต่ความสุข นะครับเฮ็ดคลิปขอให้ผ่านได้รับการตั้งค่า ทุกท่านครับ ให้มีรายได้เข้า หลักหมื่นหลักแสนพู้นล่ะครับ เป็นตาแซ่บบ่หน้าตา อ่า แกงเผ็ดปลาปลาบึกนะครับ แกงเผ็ดปลาบึก เสร็จเรียบ